ทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวผมโอ๊ตในรายการ arkzoZ TV เช่นเคย วันนี้เราอยู่ในเกม PUBG ครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกม PUBG Lite Mobile และกราฟิกอาจจะกากนิดนึงเพราะเนื่องจากโทรศัพท์ผมกาก แต่อย่างน้อยมันก็ลื่นแหละ เนื่องจากคราวก่อน ไมค์ผมเสียหายนิดหน่อย ตอนนี้เหมือนจะหายบ้างเป็นปกติแล้ว และหวังว่าจะอัดได้เหมือนเดิม เอาเป็นว่าถ้าเกิดไมค์ผมปกติทุกคนก็จะได้เห็นวิดีโอนี้ ทำไมก็ ไม่เห็นแหละ เอาเป็นว่าช่างเถอะ ผม เริ่มเกมเลยดีกว่า แล้วตอนนี้โคตรโหลดนานเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย โอเคเอาละผมไม่รู้จะพูดอะไรดี เอาว่าผมตัดช่วงเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ผมคิดว่าผมจะโดดลงตรงไหนดีวะ ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เลยนะครับ นี่เป็นแมปเอเชียครับผมครับ ซึ่งผมเพิ่งจะมาแบบนี้เป็นครั้งแรกเลย หรือเปล่าวะ ผมก็จำไม่ได้วะ ที่นี่ที่ไหนวะ ห้องน้ำซ่ากูมาเป็นครั้งแรก กูไม่รู้ที่ รู้ที่เลย ครับ โอเค บ้านหลัง เดี๋ยวบ้านข้างหน้าได้อยู่ ครั้งนี้ครับผมครับ เป้าหมายของเราแน่นอนครับ ก็คือที่หนึ่ง เอาเป็นว่าผมคิดออกเมื่อไหร่ว่าผมจะทำอะไรดี เดี๋ยวค่อยมานี่ทีหลังดีกว่า ตอนนี้ก็ค่อยเงียบกัน การคว้าแชมป์ด้วยการทำลายสถิติอะไรสักอย่างก็น่าคิดดีแต่ ตอนนี้เอาที่หนึ่งไปก่อน ไม่มีอะไรนะ โอเค โอ้โห โอ้ ได้อยู่ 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 แถวนี้ไม่ค่อยมีคน เอาละผมว่าผมปลอดภัยอยู่ตรงนี้ แจ๋ว อู้ แม่ เมื่อกี้ก็โดดเก็บของอย่างเท่เลย ไหน ปืนใครยิงกู ไหนอะไร ผมค่อนข้างตาถั่วนะครับ ได้ยินเสียง อ๋อ อยู่นี่นี่หว่า แป๊บ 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 รอแป๊บนึงครับ โอเค โอเค ไอ้นี่ผมว่าน่าจะบอท เอาแต่ผมเพิ่งเลเวลแรกๆอยู่ น่าจะเจอบอทหมดแหละ โอเค อาจจะเงียบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าต้อง ใช้สมาธิเล็กน้อยครับนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ฮึบโอเค เก็บกระป๋องมาครับ ฮึบโอเค ตรงนี้ กูจะปีนทำไมวะ เฮ้ย ได้ปืนละแจ๋ว ตรงนี้ไม่มีอะไรมาก แจ๋วครับได้นี่มาด้วยเรียบร้อย มาอีกโยโย่เลย เดี๋ยวก่อนนะ ตัวแรงอันนี้ผมเปลี่ยนดีกว่าเอานี่มาไว้นี่ดีกว่า หรือเปล่าวะเรียงงี้เปล่าวะ ไม่เอางี้ดีกว่า ผมไม่ค่อยถนัดเรื่องการเลือกปืนเอาเป็นว่าปืนไหนมันใช้ได้เอาเป็นว่ามันยิงได้ก็ฆ่าได้หมดอะ นั่นตรงนั้น เอาไม่ใช่นะภูมิโอ้สายตากู ระหว่างที่มันยิงกันอยู่ผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วก็หลอยเลยแล้วกัน เก็บ2ได้ก็ดี โอ้ตายไปแล้วหนึ่ง หรือเปล่า ค่อยๆวิ่งเลาะข้างไปเรื่อยๆ ขึ้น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  ไม่ได้ โอเคเพราะว่าผมติดในนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ นี่ไงทางขึ้นเจอแล้ว มึงอย่ามาทิ้ง airdrop ตรงนี้นะไอ้เหี้ย โอเคเอาละผม จะค่อยๆย่องไปหามัน เจอละ เรียบร้อย อ่ะด้านหลัง พอเจอละ ไอ้นี่ต้องเจอไอ้นี่ เก็บ2แถวโอ้โหของดีนิ่มๆมานิ่มๆของดีๆเพียบนิ่มๆอ่ะนิ่มๆเลยนิ่มเลย โอเค ไหนดูซิไอ้คนนี้มีอะไรบ้างนะครับ แต่ โอเค โอ้ของดีเพียบเลยนี่วะ ระเบิดอะ เรียบร้อย ระเบิดก่อนอันนี้จำเป็นอยู่ ทิ้งก่อนที่มันไม่จำเป็นออกดีกว่า คูณ6เลยเหรอ อันนี้ โอเค ดูสิเอ็งมีอะไรบ้างเอ่ย อ๋ออ๋ออ๋อโอ้โหแม่นิ่มๆมานิ่มๆอันนี้เพิ่มอีก อันนี้มาด้วย คูณ2เอาไว้ไกลนี่ดีกว่าโอเค ส่วนอันนี้เอาไว้กับปืนพกแจ๋ว อ๋องั้นสองอันนี้ทิ้งครับไม่จำเป็นแล้ว โอเคไม่มีแล้ว เช็คก่อนวงโอเควงอยู่ผมอยู่ตรงนี้ เอาล่ะผมคิดว่าอยู่แถวๆบริเวณนี้ก่อนก็ไม่เป็นไร โอเคผมจะค่อยๆย่องไปเรื่อยๆดีกว่า ตรงนี้มีดีเยี่ยมเกาะ ทิ้งไงเราแถวๆนี้เหรอ โอเค ปิดประตู โอเค นั่นไง airdrop ลงตรงนั้นแปลว่าต้องมีพวกหิวของไว้ตรงนู้นแน่ๆแต่กูหิวคิวแล้วมันก็วิ่งมาหากูแล้ว อ๋อตายแล้วนี่หว่าคิดว่าแม่งหมอบ อ๋อ ลงหัว เต็มเต็มเน้นๆนะครับ งานนี้นิ่มๆไว้ฮะ งานนี้ที่หนึ่งนิ่มๆอะครับ แล้วกูจะแอคไปไหนไว้เสีย อ๋อเสียงกูเอง ผมตกใจคิดว่าได้เสียงศัตรูวิ่งใกล้ๆ กูเพิ่งปากดีอวดตัวเองไปเมื่อกี้ไม่ใช่มาตายตอนนี้นี่โอ้โห แตกละเอียดเลยน่ากลัว เพราะฉะนั้นต้อง เอารถไปดีมั้ยไม่เอาดีกว่ามันดังเกิน ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆไอ้บ้านด้านหลังนี่ก็น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะวะ อึ๊บอ่ะอึ๊บโอเค นี่ต้องมาใช่ปะวะ ขอรถ
ทำหาทำหาอะไรวะ
ตรงกลางถนนไม่มีนะ โอเค อยู่ขอบวงก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยด้วย ผมรีบเหยียบเข้าไปข้างในเดี๋ยว นั่นไง เจอละ แถว ผมเพิ่ง ทั้งเกมนี่ตาที่2ที่ผมเล่นของเกม PUBG Lite ก็ พวกนี้ก็น่าจะบอทหมดแหละ มันจะนิ่มๆแค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละครับ หลังๆมันจะไม่นิ่มให้กูเลย โอเค ระเบิดเสียง ธรรมดามาด้วย ไม่มีอะไรแล้ว ไอ้ที่มาเก็บตกช่วงท้ายวงก็ดีเหมือนกัน เพราะว่ามันยังมีคนวิ่งหนีวงมาเยอะ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะทำให้ผมหนีวงไม่ค่อยทันด้วย โอเค ผมรีบไปดีกว่า เราจะมาเสียเวลาเยอะตรงนี้ไม่ได้ แล้วตรงๆถ้าเกิดมันมีศัตรูแถวนี้จริง มันก็น่าจะวิ่งมาทางผมได้แล้ว พอยิงไปเมื่อกี้ก็เสียงดังพอดี ก็น่าจะเสียงดังพอสมควรนะ น่าจะมีคนมาอยู่ ถ้าเกิดได้ยินเสียงปืน ตอนนี้เหลือ 17 คน เท่ากับว่าศัตรูที่เหลืออยู่ก็คือ 16นั่นไงเจอแล้ว โอ้แม่ เน้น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 ทีเดียวทีเดียว เอ้ยทีเดียวเดียว เรียบร้อยอ่ะ มันยิงใครอยู่วะ ที่แน่ๆไม่ใช่ผมอ่ะ เข้าไปเก็บดีไหมวะ อย่าเพิ่งหิวของตอนนี้ของกูเยอะอยู่ เอาสักหน่อยสักหน่อย ว่าลืมอ๋อวงอยู่แถวนี้โอ้สบายกูแล้ว โอเคถ้าวงอยู่แถวนี้สบายกูแล้ว เฮ้ยมันจะมีคนดักด้วยเหรอ โอเคกราฟิกต่ำมันก็ดีเหมือนกันครับอย่างน้อยมันก็มองเห็นง่าย ไป แถวนี้หรือเปล่า เพราะไอ้นั่นมันยิงไม่แน่ใจมันยิงผมหรือยิงใคร นั่นนี่นะ โอเค ค่อยๆเดินไปดีกว่า โอเคเปลี่ยนปืนก่อน แถวๆด้านนี้แน่นอนนะ โอ้คูณ2ตรงนี้มีอยู่ อุ้ย นั่นแหละ กูพร้อมยิงนะมึงอย่าเข้ามาได้ฮะ อ่าฮะ แถวนี้ไม่มี เหลืออยู่6อะไรไงตายหนึ่ง โอเค ไม่มีตรงนี้ไม่มี อุ๊ยอุ๊ย มาตรงนี้หน่อย เออแจ๋ว เหลือสองเหลือสอง สองตัวเท่านั้น จะถึงฝั่งฝันแล้ว อ๋อไม่ใช่หินโอ้ ตัวเดียวแจ๋ว ค่อยๆค่อยๆมันอยู่แถวๆนี้ผมสัมผัสได้ หรือมันอยู่ในบ้านวะ แถวนี้ไม่มี ไม่ต้องอยู่แถวๆนี้แน่ๆ คืนนี้แบบนิ่งดี เอ๊ะไอ้นั่นเปล่าวะ ไม่ใช่พุ่มไม้ กูจะมาหาจะตกใจหมด อะ เฮ้ย เออนั่นแหละได้เว้ย แจ๋ว เยี่ยมเลย เยี่ยมนะครับเยี่ยมเลยครับ สักเปรี้ยงหนึ่ง นี่แหละ ลมควัน สำเร็จครับผมครับ จับที่หนึ่ง แจ๋วจริงๆแบบนั้นกันต่อ โอเค แม่การเป็นตัวกูอุบาทใช้ได้แล้วเนี่ย โอเคครับผมก็เก็บไป11โอ้11เลยวะ เออรอบนี้ก็ใช้ได้แล้ววะเนี่ย โอเค ดูแล้วผมก็น่าจะพอแค่นี้ครับ รอบนี้มา test ดูเฉยๆว่ามันจะ work ไหม แล้วข้างหน้าผมจะลองหาอะไรใหม่ๆทำดู ใน PUBG กับมอนฮันเนี่ยแหละครับ เอาละเกมหากินผมได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเกมแล้ว ก็คือ PUBG Lite Online ไม่ใช่ Lite Online ออนไลน์นะไม่เกมออนไลน์ครับ PUBG Lite Mobile ต้องชื่ออย่างนี้ ซึ่งผมจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยไหมก็คงจะไม่อะ ได้ฉายเดี่ยวไปยาวๆครับ ช่างเป็นเรื่องน่าเศร้ายิ่งนัก ครับเรียกว่า โอเค เดี๋ยวจะปิดคลิปเลยดีกว่า ขี้เกียจพูดเยอะแล้ว กูหมดมุกแล้ว โอเค กราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่มารับชมวิดีโอครั้งนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืม คลิกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ